Fourteen. Twenty.
น้ำหนักกินน้ำเงินนะครับ
Twenty-one.
อืมสองชิงกินแดนหลุมกลางซ้าย
Twenty-six. Twenty-seven.
จะแทงมาชนครับ แต่บังเอิญเหลืองอะมันเหลี่ยมบางครับนี่เขาสกรูไม่ให้แรงมากนะฮะเพื่อให้ขาวมันกินสกรูแล้วก็มีกินใสแต่พอทำแล้วเบาก็แล้วครับมันไม่ถึงใสกันแล้วนะครับ
Twenty-nine.
มันไม่พอ ก็หมดเบรกครับ
Mark Selby, twenty-nine.
โอ้ยซ้ายมือเหมือนจะขบกันครับ นี่ม้าก็แทงหนามากเลยนะครับ ต้องตบแดงทางข้างน้ำเงินอย่างเดียวครับ
Twenty-six. Twenty-seven.
เฟรมแรกของทุก session สำคัญมากๆนะครับ อย่างเมื่อวานที่เราได้เห็นอย่างหมูได้ใน session แรกในเฟรมแรกของ session หลังจากนั้นโอเคมือต่อจากมาร์คเซลบี้มาได้สามเฟรมติดแต่ดูจาก session ที่สองที่มาร์คเซลบี้ได้เฟรมแรกหลังจากนั้นเขากดอีกสองเฟรมเลยนะครับ กลายเป็นว่าจากที่ตาม สามห้า เขากลับมานำหกต่อห้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งคู่รู้ดีครับจะแทงกันค่อนข้างระวังตัวในเฟรมแรก
One.
อืมถ้าอย่างนี้มีตุนอีกสี่สิบแล้วได้ เข้าเบรกอย่างนี้ก่อน ถึงแม้จะมีแค่น้ำเงินเล่นแค่ลูกเดียว ลูกนี้ลงกินแดงลูกที่อยู่ใกล้จุดชมพู หลุมซ้าย แล้วก็ดึงกลับไปหาน้ำเงินหลุมขวาก็จะเปิดทุกลูกเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าลูกนี้มาร์กตั้งที่น้ำเงินขาวเลยไปข้างล่างกลับมา เขาน่าจะได้เฟรมเลยอะ
Seven.
เนี่ยครับอย่างนี้พอดีเลยอย่างนี้พอดีเลยครับเลยไปนิดนึงก็สตันมาได้ครับ ไซปิ้งนิดนึงก็ได้กินแดงหลุมขวาพอเข้าชิ่งอ่ะ อ้าวอย่างนี้ ติดชิ่งอย่างนี้ถือว่าหมูยังโชคดีนะครับ ก็เรียกว่า ยังไม่เด้งชิ่งยังยังมีการบ้านครับมาร์ค
Twelve.
ต้องการสองแดงโต๊ะมีเจ็ดสิบห้าครับ ต้องการสองแดงนะครับ ได้ชมพูได้แดงแต้มขาด เขาแทงแค่ลงแล้วก็เอาเช็ด เช็ดขาดนะครับลูกนี้
Nineteen.
เช็ดลูกที่อยู่ ใกล้ชมพูครับ คือ ลงไม่ลงไม่รู้ว่าขาวต้องวิ่งไปกันดีข้างล่าง อืมเนี่ยครับ นี่คือมาร์คเซลบี้นะครับ
Twenty.
ความเหนียวเคี่ยวเค็มหลังจากนี้เราจะได้เห็นแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นมาเพื่อชัยชนะ นี่คือสิ่งที่มาร์ค เขายึดถือตลอดวิธีการเล่นเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ขาดแล้วนะครับ เช็ดน้ำตาลได้ไหมได้แต่ดูแลแทงน้ำตาลแล้วขาวแล้วเข้าหลังเหลืองจะ ดีกว่าไหม นี่เอาน้ำตาลไปติด ชิ่งด้วยนะครับ
Mark Selby twenty.
ใครที่ชอบลักษณะสนุก การกันของเราไม่ดี ดูมาร์คเซลบี้นี่ได้ประโยชน์เยอะครับ ทุกช็อตทุกทางของเขาแทงออกมาเนี่ยมีความหมายหมดนะครับ อืมเอาครับอย่างนี้ ก็ แดงไปแคนนอนน้ำตาลนะว่าให้มันมีเหลี่ยมกันนิดนึง ตบครับหมูตบแล้วมากินดำ อืม
One.
บังคับเอาดำไว้ก่อน ดำลูกนี้พอเช็ดลงตั้งขาวดีๆนะครับ ให้ กันแดงแล้วขาวไปไว้หลังเหลืองกับน้ำตาล นั่นแหละให้ฉีกไปนะเบาเลยครับไกลเหี่ยวบังคับยาก <laughs> นั่นแหละ แทงไปหลังเหลืองน้ำตาลครับ ไปละ บางไป บางไปครับ อืม
Noppon Saengkham, eight.
แต่ว่าดำมันขวางลูกซ้ายนะครับ เขาเห็นลูกทางขวา อืมไม่เหลือครับ สวยครับ
One.
มาร์คเซลบี้ ก่อนแข่งอยู่อันดับเจ็ด ตอนนี้ดีขึ้นสามอันดับ ขยับมาอยู่อันดับสี่ของโลก แต่ถ้าวันนี้เอาชนะหมู
Eight.
จะขยับอีกหนึ่งอันดับไปอยู่อันดับสามนะครับ เป็นรองจัดทรัมป์กับเนียลโรเบอร์สันเท่านั้น
Nine.
ส่วนหมูปากน้ำจากอันดับสี่สิบสอง เมื่อวานนี้ขยับสิบสองอันดับมาอยู่อันดับสามสิบแต่วันนี้หมูตกเป็นหนึ่งอันดับ ไปอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ด เพราะว่าเคิร์ฟมาฟิน ที่เอาชนะ แชมป์โลกสี่สมัย แล้วก็เพิ่งแทง
Eleven.
maximum break ไป ในแมตช์ที่เล่นกับเคิร์ตเนี่ยแหละ แล้วก็เป็น maximum ที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการสนุกเกอร์โลกนะครับ
Twelve.
maximum ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่า ยืนระยะไม่ไหว แพ้เคิร์ฟมาฟินไป ก็ทำให้เคิร์ฟมาฟินซึ่งก่อนชนะจอน ตามหลังหมู แต่ตอนนี้อันดับแซง
Fifty.
เคิร์ตไปอยู่ที่อันดับยี่สิบหก เลยทำให้หมูตกมาหนึ่งอันดับนะครับ แต่ถ้าวันนี้ หมูชนะมาร์คเซลบี้ก็จะกลับมาแซงเคิร์ฟมาฟินหนึ่งอันดับ จะไปอยู่อันดับที่ยี่สิบหกแทนเคิร์ต
Twenty.
รอบนี้ คนแพ้ได้ สามหมื่น คะแนนกับอีกประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาท ส่วนผู้ชนะ ห้าหมื่น คะแนนกับประมาณสองล้านบาทนะครับ
Twenty-four. Twenty-nine.
ผู้ตัดสินมาเซลอากาศเป็นผู้ตัดสินจากเยอรมัน ในปีนี้จะได้ตัดสินรอบชิง ชิงแชมป์โลกรายการนี้นะครับและจะเป็นผู้ตัดสินที่อายุน้อยที่สุด จะลบสถิติพอลคอเรียร์นะครับ
Mark Selby.
เฟรมแรกใน session นี้เป็น The Jester from Leicester ได้ไป เท่ากับสาม session The Jester Mark Selby ได้เฟรมแรกไปสอง session นะครับ ก็ขึ้นนำหมู เก้าต่อแปด